ใช่
เออเหรอเดี๋ยวก่อนเล่นเป็นใครเล่นเป็นใคร
เล่นเป็นคุณเรืองครับผมเป็นลูกชายของพี่กัปตันพิฆเนศนะครับ
โอ้โห
ใช่แล้วก็
คุณเรืองนี้ character เขาเป็นยังไงคะ
ก็เป็นเด็กอายุสิบแปดปีครับอยู่อายุประมาณราวๆสิบแปดปีแล้วก็
เนาะ ยากไหม
ก็
ฮะ
อะไรนะ
หมายถึงว่ายากไหม
ก็ยังอยู่ในช่วงนั้นอยู่
ไม่หมายถึงว่าเป็นคุณเรืองเนี่ยยากไหมนิสัยเป็นไง
คุยด้วยแล้วคุยด้วยแล้ว
นิสัยเป็นคนไหนก่อนมาเถอะพี่ขอโทษพี่มันไม่ดีอ่ะพี่พี่ให้โอกาสตีพี่เลยตี พี่ อืม ตายละ
ไม่เอาคือ
บทบาทเป็นยังไงบทบาทเป็นยังไงนิสัย
จริงๆแล้ว บทบาทก็อายุสิบแปดปีแล้วก็เป็นเป็นเด็กวัยรุ่นคือสิบแปดปีในช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเอ่อมันก็โตมากแล้วครับพร้อมที่จะมีครอบครัวได้อะไรเหมือนกันแล้วก็แบบ
ค่ะ อืม
แก่นเฟี้ยว
เหรอ
ซ่าแสบคือตีไก่กัดปลาเล่นทุกอย่างครับผม
โอ้โห ก็คือแบบว่าออกแนวแบบว่าเกเรนิดหน่อยหรือเปล่า
เกเรเกเรมากเพราะว่าถูกที่บ้านตามใจมากครับ
โอ้โหเล่นคู่กับใครอ่ะ
ครับ เล่นคู่กับหนูนาเด็กธิดาครับ
โอ้โหนะคะแฟนคลับติดตามด้วยจะออกอากาศช่องไหนเอ่ย
ออกอากาศช่องวันครับผมแต่ว่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้าครับน่าจะได้ดูกันแล้วครับ
ช่วงนี้ก็ไปฟิตซ้อมนะคะทำผลงานดีๆออกมาให้แฟนคลับได้รู้สึกแบบว่าปลื้มปริ่มกันไปก่อนเนาะ
ครับผม ครับ มีอีกอย่างครับมีอีกอย่างครับ
มีอะไรเอ่ย
มือปราบผู้กุกูครับผม
อ๋อ
เอ
ซึ่งออกอากาศอยู่อยู่แล้ว
อ ใช่ครับออกอากาศอยู่แล้วทุกวันเสาร์นะครับเวลาหกโมงยี่สิบนาทีนะครับผมฝากด้วยครับ
ค่ะ เป็นแบบว่าหมอผีอะไรแบบนี้เนาะ อยากจะมาหลอกจังเลยอ่ะ
นั่นไง
ค่ะ
คุณก็เก็บทุกเม็ดเลยอ่ะ
นิดนึงนิดนึงเนี่ยเขาบีบมาแบบนี้จริงๆนี่พี่แบบไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลยจริงๆ
แล้วครับ
อืม
เดี๋ยวขอ ไอ ดี ไลน์ข้างหลังหน่อยนะครับ
ว้าย อ่ะเดี๋ยวทีมงานจดเอาไว้เลยนะคะอ่ะ
ผมเป็นคนเปิดเผยไง
โอ๊ยขนาดนั้นเลยนะคะเอาล่ะแต่ตอนนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วล่ะนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณตูมตาม
ครับ